ใครที่รอคอย Fan Edition มาแล้วนะคะในปีนี้นะกับสเปคจัดเต็มนะ สมาร์ทโฟนแฟลกชิปที่สุดของกล้องกลางคืน พร้อมกับฟีเจอร์ที่หลากหลายในราคาคุ้มค่าเลยนะ อยู่ในมือแล้วตอนนี้กับ Samsung Galaxy S ยี่สิบเอ็ด FE ในที่สุดนะคะก็เปิดตัวสักทีสำหรับ Galaxy S ยี่สิบเอ็ด FE นะ สมาร์ทโฟนเรือธงจาก Samsung นั่นเองหลังจากที่ปล่อยให้รอกันมาอย่างยาวนานนะคะ ถึงแม้ว่ารุ่นนี้เนี่ยจะใช้ชื่อว่า Fan Edition นะ แต่ว่าสเปคที่ให้มาเนี่ยก็จัดเต็มไม่แพ้กับ Galaxy S ยี่สิบเอ็ด Series เลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นหน้าจอ refresh rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ กล้องหลัง สาม ตัวนะคะ ชิปเซ็ตก็เป็น Exynos สองหนึ่งศูนย์ศูนย์ สถาปัตยกรรม ห้า นาโนเมตร จะน่าสนใจขนาดไหนเนี่ย เดี๋ยวมาชมกันค่ะ Galaxy S ยี่สิบเอ็ด FE นะคะ ในครั้งนี้เนี่ยออกมาให้เลือกถึง สี่ สีด้วยกันเลย ไม่ว่าจะเป็นสีลาเวนเดอร์ สี white สีกาไฟ แล้วก็สีใหม่อย่าง Olive นี่เองนะคะ ส่วนดีไซน์นะก็จะเป็นแบบ contour cut ที่เป็นเอกลักษณ์ของ Galaxy S Series เลยนะ สีที่ได้มาในวันนี้นะคะ ก็คือสี Olive นั่นเองนะ สวยมากๆเลยนะคะ เป็นสีเขียวนะคะ เนื้อด้านเรียบนะ ก็คือจับถนัดมือมากๆ แล้วก็เกิดรอยนิ้วมือยากมากๆเลยค่ะ หน้าจอนะคะเป็น Dynamic AMOLED สอง เอ็กซ์ Display ขนาด หกจุดสี่ นิ้ว ความละเอียดเนี่ยเป็นแบบ Full เอช ดี Plus เลยค่ะ อัตรา refresh rate ก็สูงถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ อัตรา Touch Sampling Rate นะคะ สูงถึง สองร้อยสี่สิบ เฮิร์ตซ์ ไปเลย นอกจากนั้นนะคะ เขาก็จะมีการสแกนลายนิ้วมือที่ใต้หน้าจอตรงนี้อีกด้วยนะ น้ำหนักของตัวเครื่องเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด กรัมเท่านั้นค่ะ มาดูที่ดีไซน์รอบตัวเครื่องกันดีกว่าค่ะ เริ่มจากหน้าจอเลยนะ ที่ด้านบนนะคะ ก็จะมีในส่วนของกล้องเซลฟี่อยู่นั่นเองนะ ความละเอียดสูงถึง สามสิบสอง ล้านพิกเซลเลยค่ะแล้วถัดมาที่ด้านบนตรงนี้นะ อันนี้ก็คือส่วนของลำโพงนั่นเองนะคะ ดีไซน์มาได้เนียนกริบมากๆ คือมองแทบไม่เห็นเลยนะว่ามีลำโพงซ่อนอยู่ตรงนี้นะคะ ส่วนด้านบนตรงนี้จะมีรูไมโครโฟนตัดเสียงรบกวนอยู่นั่นเองค่ะ ถัดมาที่ด้านข้างนะ ด้านข้างตัวเครื่องฝั่งนี้เนี่ยก็คือเรียบสนิทไปเลยนะคะ แล้วก็มาอีกฝั่งนึงจะเป็นในส่วนของปุ่มเพิ่มลดเสียงกับปุ่ม power นั่นเองค่ะ ต่อมาที่ด้านล่างนะคะ ด้านล่างเนี่ยจะมีในส่วนของช่องใส่ซิมอยู่ตรงนี้ สามารถใส่ได้สองซิมด้วยกัน และถัดมาจะเป็นในส่วนของรูไมโครโฟน แล้วก็เป็นช่องเสียบชาร์จแบบ ยู เอส บี Type C นะคะ และถัดมาฝั่งนี้ก็คือลำโพงนั่นเองค่ะ มาต่อกันที่ด้านหลังเลยนะ ด้านหลังนะคะจะมีโมดูลกล้องอยู่นะ มีกล้องทั้งหมด สาม เลนส์ด้วยกันนะคะ ความละเอียดสูงสุดอยู่ที่ สิบสอง ล้านพิกเซลค่ะ มาพร้อมกับไฟแฟลชอีกหนึ่งดวงนะ ซึ่งโมดูลกล้องเนี่ยอาจจะนูนออกมาจากตัวเครื่องสักเล็กน้อยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาวางก็อาจจะต้องระมัดระวังกันสักนิดนึงค่ะ มาพูดถึงสเปคของเครื่องนี้กันดีกว่าค่ะ สำหรับชิปเซตนะคะ ใช้เป็น Exynos สองหนึ่งศูนย์ศูนย์ Octa-core แบบ ห้า นาโนเมตร จี พี ยู เป็น Adreno หกสี่สอง แอล ค่ะ หน่วยความจำนะคะ ให้มาเป็น แรม แปด จิก รอม หนึ่ง ร้อยยี่สิบแปด จิก ระบบปฏิบัติการใหม่ล่าสุดเลย Android สิบสอง นั่นเองนะ ส่วนแบตเตอรี่นะคะให้มาที่ สี่พันห้าร้อย มิลลิแอมป์ซึ่งทาง Samsung เนี่ยเขาเคลมเอาไว้เลยนะคะว่าสามารถเปิดใช้งานได้ทั้งวัน แม้จะใช้เป็นโหมด ห้าจี ก็ตามนะคะ รวมถึงรองรับการชาร์จไวอยู่ที่ ยี่สิบห้า วัตต์อีกด้วย เสียบชาร์จไว้แค่ สามสิบ นาทีนะคะ ก็ได้แบตเตอรี่เกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วค่ะ นอกจากนั้นเนี่ยยังรองรับการชาร์จเร็วแบบไร้สายอีกด้วย ส่วนการทนน้ำนะคะ เครื่องนี้เนี่ยทนน้ำในระดับ ไอ พี หกสิบแปด เลยค่ะ ในส่วนของกล้องหน้านะคะ ความละเอียดเนี่ยให้มาที่ สามสิบสอง ล้านพิกเซลเลยค่ะ แล้วกล้องหน้าเนี่ยไมค์ลองแล้วนะ คือสวยประทับใจมากๆ คือสวยจริงๆ มี เอ ไอ Beauty ให้ด้วยนะคะ ปรับระดับความเนียนได้ถึงแบบ แปด ระดับไปเลยนะ จะปรับให้ผิวเนียนหน้าเรียวเล็กอะไรเงี้ยมีให้หมดนะคะ ซึ่งสีของเขาเนี่ยตั้งแต่ยังไม่ปรับอ่ะก็คือสวยมากๆแล้วถูกใจสายเซลฟี่อย่างแน่นอนค่ะ กล้องหลังนะคะให้มา สาม เลนส์ด้วยกันเลยนะสำหรับกล้องหลักความละเอียด สิบสอง ล้านพิกเซลค่ะ แล้วก็กล้อง Ultra Wide ความละเอียด สิบสอง ล้านพิกเซลเช่นกันนะ สุดท้ายเป็นเลนส์แบบ telephoto ความละเอียด แปด ล้านพิกเซลค่ะ ซึ่งซูมได้สูงถึง สามสิบ เท่าไปเลย เดี๋ยวเรามาดูโหมดถ่ายภาพต่างๆที่น่าสนใจกันดีกว่าค่ะ เริ่มจากโหมดถ่ายภาพปกติก่อนเลยนะ โหมดนี้เนี่ยก็จะใช้กล้องหลังได้ทั้ง สาม เลนส์เลยนะคะ รวมถึงเราสามารถปรับระยะการซูมเนี่ยได้จากหน้าจอเลยค่ะ ซูมได้สูงสุดถึง สามสิบ เท่าไปเลยนะ ส่วนกล้องหลักเนี่ยความละเอียดก็ให้มาสูงถึง สิบสอง ล้านพิกเซลเนาะทำให้เราเนี่ยถ่ายภาพได้อย่างคมชัดเลยนะคะ แม้ว่าจะซูมดูเนี่ยก็ยังได้รายละเอียดภาพที่ยังชัดเจนค่ะ ต่อไปนะคะพูดถึงโหมดถ่ายภาพมุมกว้างกันดีกว่าค่ะ ในโหมดนี้นะเหมาะมากๆเลยใครที่อยากจะถ่ายรูปเก็บภาพวิวแบบกว้างๆนะได้มุมมองที่แปลกใหม่นะคะ แถมใช้โหมดนี้เนี่ยไม่ต้องกลัวนะภาพจะไม่บิดเบี้ยวอย่างแน่นอนนะคะ ได้ภาพที่สวยคมชัดนะ แล้วได้มุมมองที่แปลกใหม่นะคะ เอาไว้อัพลงสตอรี่กันแบบชิคๆได้เลยค่ะ ต่อไปนะคะโหมดถ่ายภาพกลางคืนนะ สามารถใช้งานได้ทั้งกล้องหน้าและกล้องหลังกับทุกเลนส์เลยนะคะ มาพร้อมกับ เอ ไอ สุดอัจฉริยะทำให้คุณเนี่ยสามารถถ่ายภาพในเวลากลางคืนได้แบบสมบูรณ์แบบมากยิ่งขึ้นนะ ผ่าน เอ ไอ Multi Frame Composition นะคะ ที่จะรวมภาพ สิบสี่ เฟรมเป็น หนึ่ง ภายในระยะเวลาแค่ ห้า วินาทีเท่านั้นนะคะ เพื่อลดโอกาสการเกิด noise แล้วก็ความเบลอในภาพที่อาจเกิดขึ้นได้ค่ะ ต่อไปนะคะจะพูดถึงโหมด Object Eraser ค่ะ โหมดนี้เนี่ยน่าจะถูกใจใครหลายๆคนเลยนะ เป็นโหมดที่จะช่วยลบวัตถุหรือคนที่เราไม่ต้องการจากภาพของเราเนี่ยออกไปแบบง่ายๆเลยค่ะ โดยที่เราไม่ต้องโหลดแอปใดๆเพิ่มเติมเลยนะ เคยไหมเวลาที่เราไปคาเฟ่หรือไปทะเลนะคะ แล้วก็ติดคนนู้นคนนี้อยากจะลบทำยังไง มันยากซะเหลือเกินนะคะ แต่ตอนนี้นะคะไม่ยากอีกต่อไปแล้วนะ เราแค่เข้าโหมด Object Eraser แบบนี้นะ แล้วเราก็เลือกไปที่วัตถุที่เราต้องการลบนะคะ จากนั้นก็กดลบได้แบบง่ายๆเลยค่ะ ต่อไปนะคะจะมาพูดถึง My Filter นะ คือตัวเครื่องนี้นะคะ จริงๆเขาก็มีฟิลเตอร์ต่างๆเนี่ยมาให้เลือกใช้งานกันแบบพื้นฐานอยู่แล้วนะ แต่สำหรับใครที่เป็นสายชอบคุมโทนนะคะ มีฟิลเตอร์ในใจของตัวเองเนี่ย คุณสามารถเซฟเอาไว้ใน My Filter ของตัวเองได้นะคะ ได้มากถึง เก้าสิบเก้า แบบไปเลยค่ะ ก็เลือกคุมโทนกันได้แบบง่ายๆเลยค่ะ อ่ะแล้วก็อีกหนึ่งโหมดที่น่าสนใจนะคะ ก็คือ Dual Recording นั่นเองนะ โหมดนี้เนี่ยคุณจะสามารถถ่ายวิดีโอได้ทั้งกล้องหน้าและกล้องหลังไปพร้อมๆกันเลยค่ะ สาย vlog น่าจะถูกใจสิ่งนี้นะคะ คุณสามารถถ่ายเก็บบรรยากาศต่างๆ ไปรวมถึงถ่ายตัวเองขณะพูดบรรยายไปด้วยเนี่ยได้พร้อมๆกันเลยค่ะ แบบตัวอย่างดังนี้เลย ในส่วนของ Entertainment ต่างๆนะคะ หน้าจอเนี่ยเขาให้อัตรา refresh rate สูงถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์เลยนะ แล้วก็พิเศษยิ่งขึ้นนะคะ กับการปรับอัตรา refresh rate ที่เป็นแบบ Dynamic ค่ะ คือเครื่องเนี่ยเขาจะปรับอัตรา refresh rate ให้เหมาะสมกับคอนเทนต์ต่างๆของเราที่กำลังรับชมอยู่แบบอัตโนมัติเลย อย่างเช่นเรารับชมคอนเทนต์ที่เป็นตัวอักษรอัตรา refresh rate ก็จะไม่สูงมากนะคะ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เราดูหนังหรือเล่นเกมเนี่ย อัตรา refresh rate ก็จะปรับขึ้นสูงขึ้นให้เหมาะสมกับสิ่งที่เราใช้งานอยู่เลยค่ะ เดี๋ยวเราไปลอง test การดูหนังกับเล่นเกมกันเลยดีกว่า
숨겨두었던 너의 기억 나도 모르게
우리 이거 맞아?
내려놓았어.
우리 지금 이러고 있는 거 맞냐고.
우리 같은 시간에 함께 했던 애써 담아두었던 얘기.
An enemy has been defeated. Ultimate. Ultimate.
จากการที่มาได้ลองจับลองใช้งานนะคะ จุดเด่นของเครื่องนี้เลยเนี่ยคือการที่เขานำสเปคของสมาร์ทโฟนแฟลกชิป เอส ยี่สิบเอ็ด Series ในปีที่แล้วเนี่ยกลับมาใช้งานใหม่นะคะ ก็น่าจะถูกใจสาวก Fan Edition นะคะ ที่รอคอยเครื่องในราคาที่คุ้มค่ามาพร้อมกับสเปคที่ตอบโจทย์ในทุกการใช้งานนะ แล้วก็ในส่วนของดีไซน์นะคะ อันนี้เนี่ยก็คือสวยงามมากๆเลยนะ มาเป็นแบบ contour cut นะคะ และอีกหนึ่งสิ่งที่ชอบมากๆก็คือสีใหม่แบบสีเขียวมะกอก olive อันนี้นั่นเองนะ เป็นสีเขียวที่สวยมากๆเลยนะ ไมค์ชอบมากๆ และอีกหนึ่งจุดเด่นที่เน้นมากๆเลยก็คือในส่วนของการถ่ายภาพในเวลากลางคืนนั่นเองค่ะ เขาทำได้ดีทั้งกล้องหน้าและกล้องหลังเลยนะ สามารถใช้งานโหมดนี้เนี่ยได้ทุกเลนส์เลยค่ะ รวมถึงมี เอ ไอ อัจฉริยะนะที่จะช่วยปรับภาพให้สวยงามมากยิ่งขึ้นอีกด้วย ทั้งหมดที่พูดมานี้นะคะ มาในราคา สองหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทนั่นเองค่ะ ถ้าเกิดว่าใครที่สนใจนะคะ สามารถลองไปจับเล่นกันดูได้เลยนะ ลองไป test เครื่องกันดูได้ที่ช็อปของ Samsung ทุกสาขาเลยค่ะ ยังไงถ้าเกิดถูกใจคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะ มาคอมเมนต์พูดคุยกันเอาไว้ได้เลยค่ะ รวมถึงฝากติดตาม siamphone ของเราให้ครบทุกช่องทางเลยนะคะ คลิปนี้เนี่ยก็จะเป็นคลิปแรกของปีเลยนะคะ ยังไงก็สวัสดีปีใหม่ทุกๆคนนะคะ ไปก่อนละค่ะ บ๊ายบาย